สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel DadDy ติดเกมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็พบกับผมเช่นเคยครับ ในเกม onepunchman The Strongest นะครับ วันนี้ขออนุญาตรีวิว ไอ ดี ตัวเองสักนิดนึงนะครับ ก็ ไอ ดี ผมครับ มีชื่อ ไอ ดี Demon Spirit นะครับ แล้วก็อยู่เซิร์ฟ สองหกศูนย์ นะครับ ก็เข้าไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราได้เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมขอรีวิวจากทางซ้ายไปทางขวานะครับ เริ่มจากศูนย์ฝึกมาถึงตัวละครแล้วกันเนาะ ก็เริ่มกันก่อนเลยนะกันครับ แต่ก่อนหน้านั้นครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก็มาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะว่าอันดับครับ พลังอันดับผมตอนนี้ครับ เป็นตำแหน่งตอนนี้ปัจจุบันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาอัพพลังกันหรือยัง แต่ตอนนี้ของผมเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ พลังรวมอยู่ที่ สามสิบล้านเจ็ดแสนหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับ ก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราเข้าไปในเฮาส์กันเลยนะครับ เข้าไปในบ้านตัวเองก่อนเนาะ ไปครับ เราก็ไปเริ่มจากห้องนี้ก่อนเลยครับ ห้องวิจัยก่อนแล้วกันนะครับ ไอ ดี ผมตอนนี้นะครับ มีคอบาคุซันครับ เวลเจ็ดครับ เน็ตไอดอลครับ เวลห้า ทะเลลึกเวลหกนะครับ ยุติธรรมเวลเจ็ด พลังกบฏเวลหกนะครับ แล้วก็อัจฉริยะเวลห้านะครับ ก็ส่วนที่เหลือนะครับ ก็ ก็รอตอนต่อไปครับ ผมคงยังไม่เอามานะ มันสิ้นเปลืองมากเลยครับ กว่าจะอัพได้แต่ละชิ้นเนาะ ก็ตรงนี้ก็อยู่เท่านี้เลยครับ พลังรวมทั้งหมดในหน้านี้ก็อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ส่วนศูนย์ฝึกฝนตอนนี้ครับ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์เหลืออีกสองอันนะครับ ยังไม่เต็มครับ ยังห่างไกลกับคำว่าเต็มมากโอ้โหครับ นี่ครับ สองอันนะ หลังจากนั้นครับก็มาดูที่ figure กันนะครับ figure ตอนนี้จะหลักๆก็ตั้งแต่ชั้นแรกๆก็น่าจะเต็มหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ เนี่ยครับเป้าหมายพวกนี้เป็นเลเวลสูงสุดแล้วครับ เหลือพวกตื่นครับก็จะไม่ค่อยได้อัพนะ ตัวทุกตัวก็เกือบครบครับ ก็หลักๆ figure ผมก็จะขาดนะครับโกเลบาสครับ เหลืออีกสิบเศษก็น่าจะครบแล้ว ตอนนี้ผมน่าจะมีเจ็ดสิบเศษละ ก็จะได้ figure เข้ามาอัพพลังแล้วนะครับ แล้วก็มีนี่ครับคิงครับที่ไม่มีตัวละคร ปู่เซเวอร์แฟงครับ ณ ปัจจุบันนี้กำลังรวบรวมอยู่นะครับ ได้น่าจะประมาณยี่สิบเศษได้ละ แล้วก็มีตัวอะไรอีกนะ คิงคิงโอ้ยคิงสองชั้นเลยเนาะ ได้พลังเพิ่มมาอีกเยอะเลยนะครับ ถ้าได้ถ้าได้มานะ แล้วส่วน figure ครับ ก็จะมีแค่ชั้นแรกชั้นเดียวครับ มีมี figure อยู่ห้าตัวนะครับ ส่วน quest house ตอนนี้ทั้งหมดนี้ก็คงจะประมาณนี้เนาะ ความสำเร็จก็เท่านี้เลยครับ ก็เวลยี่สิบห้าครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันข้างนอกเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ออกมาข้างนอกกันแล้วนะครับ ส่วนกิลด์ที่ผมอยู่จะเป็นชื่อกิลด์อินโดแลกนะครับ ตั้งแต่กิลด์นี้อยู่มาก็ได้แชมป์ทุกสมัยนะครับ พอดีมีคนช่วยกันแบกเยอะครับกิลด์นี้ครับ คนเก่งๆเยอะพอสมควรอยู่นะครับ โดยเฉพาะคนนี้นะครับ คุณออก้านี่ครับ โนหนึ่งของเซิร์ฟครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูกันที่ลานประลองแล้วกันเนาะ ลานประลองก่อน โอเคครับ นี่ครับ เข้าไปเลยครับ ฟืบ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ลานประลองผมก็ยืนอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ก็ถ้าหลักๆตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะตีผมได้ไหม แต่ว่าคนที่ตีได้น่าจะเป็นคนนี่แหละครับ คุณออก้าเนี่ยตีผมได้อยู่แล้ว แต่คนนี้เขาจะไม่ค่อยตีนะครับ เขาจะยืนอยู่ประมาณตรงเนี้ยที่สามที่สี่อยู่ตลอดเวลาของเขาครับ ส่วนปัจจุบันถ้าไม่มีคนมาตีผมก็จะยืนอยู่ที่หนึ่งเนี่ยครับ ตอนนี้ก็น่าจะยืนมาอยู่ สี่ห้า วันแล้วครับ ไปครับ ไปกันต่อครับ อย่าให้เสียเวลาครับ ไปดูที่อารีนาสุดยอดต่อเลยกันแล้วกันนะครับ อารีนาสุดยอดฮีโร่ครับ ผมก็ยืนอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งนี่เลยครับ ถ้าฮีโร่เนี่ยกับปีศาจนะครับ ผมยืนที่หนึ่งทั้งคู่นะ แต่ถามว่ามีคนสามารถตีผมได้ไหม ตีได้นะครับ แต่ว่าเขาไม่มาตีกันเห็นไหม ฮีโร่มาประลอง เพราะว่าผมอะครับทำทีมอะมันทำทีมแบบทีมแบบฮีปีศาจตัวหนึ่งฮีโร่สองสามตัวอย่างเงี้ยครับ คือมาตีตีได้เลย แต่แค่แต่ถ้าแบบต้องไปลงศึกเนี่ย ผมต้องรีของทั้งหมดนะครับ มาลงฝั่งปีศาจทีนึง ไปแข่งฮีโร่ก็รีของลงฝั่งฮีโร่ทีนึงครับ เนี่ยอย่างศึกดวลเนี้ยครับ ศึกดวลที่จบไปครับ ก็รีของไปรีของมาครับ อาทิตย์หนึ่งก็เสียประมาณพันเพชรครับ ส่วนดวลสุดยอดณปัจจุบันนะครับ คลองสองบ้านนะครับ ชื่อผม โอ้โห ผมเพิ่งเห็นครับว่ามีคนคนนี้อยู่ครับ คุณลุงครับ ลุงยุทธชัยแนลครับ ก็ไปติดตามกันได้ครับ โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับ ที่หนึ่งกะว่าจะเอาที่หนึ่งสักหน่อยก็คงยอมสีโลลาบให้เขาไปนะกันนะครับ ผมยึดสองบ้านนะครับณปัจจุบันนะ ไปครับ ต่อที่เขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนะครับ ณ ปัจจุบันนี้วันนี้ <laughs> ที่เริ่มอันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ย สิบห้า โอ้โห อย่างไกลครับ แต่ว่าตัวผมปล่อยทิ้งไว้นะ เดี๋ยวค่อยมาตีกันวันหลังๆนะครับ ไม่รู้จะสามารถขึ้นได้ไหม ก็ก่อนหน้านี้ฤดูกาลที่แล้วผมก็ได้แชมป์มานะครับ ตามที่ผมได้รีวิวการแข่งขันไปนะครับ ไปครับ ต่อกันเลยครับ อย่าให้เสียเวลาเนาะ ไล่ไปเรื่อยๆครับ ศูนย์ฝึกฝนครับ ณ ปัจจุบันนี้ครับ นี่ครับ ยืนทั้งหมดครับ เลเวลรวมทั้งหมดได้ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ skill ฝึกฝน ส่วน skill ฝึกฝนก็อยู่ที่เลเวล หนึ่งร้อยหก นะครับ เท่านี้เลย แล้วก็มาเป็นที่ฝึกนี้ครับ rank up ยิมต่อสู้นะครับ นี้ก็ สิบเจ็ด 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 ทั้งหมดเลยครับ ณ ตอนนี้นะ ตอนนี้ผมกำลังเร่งทำอันนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ speed ผมเหมือนจะช้ากว่าชาวบ้านเขาครับ เพราะขั้น สิบเจ็ด คนอื่นเขาไป สิบเก้า ยี่สิบ กันหมดแล้วครับ ผมเหลืออีกสาม ก็จะได้เวล สิบแปด แล้วกว่าจะเวล สิบเก้า อีกน่าจะประมาณอีก เก้าสิบ ชิ้นนะครับ โอ้โห อีกนานครับ เป็นเดือนนะครับ กว่าจะได้ เฮ้ย ท้อใจคิดแล้วก็ท้อใจเหมือนกันนะครับ ส่วนพวกนี้ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ก็จะมีแค่อันนี้ครับที่ผมจวนนี่อยู่ระดับที่เก้าด่านที่ห้านะครับ ก็ไปต่อไม่ไหวนะครับโหดทั้งคู่ครับ แล้วพวกที่เหลือก็น่าจะเต็มเหมือนเพื่อนๆนะครับ พอฝึกฝนกับแลบวิจัยก็ไม่มีอะไรเนาะ ต่อไปเป็นตรงไหนเอ่ย บางทีก็ขาดตกตรงไหนก็ขอประทานโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ตัวละครเลยแล้วกัน ตอนนี้เลเวล ต้องมาตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ต้องมาตรงนี้ก่อน ผมลืมบอกไปว่าตอนนี้ผมณปัจจุบันนี้ผมเลเวลหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ ก็จะมีคนเยอะกว่าผมคนนี้นะครับ คนชนคนนี้อ่าก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ที่เหลือก็จะประมาณนี้ครับ เยอะสุดก็หนึ่งร้อยสิบสองครับของเซิร์ฟ ผมก็ใกล้ละ อีกไม่นานมาก อ่ะมา rune กันดีกว่า rune ตอนนี้ครับ สี่ rune นี้เป็น rune อมตะได้เวลสองนะครับ ณ ปัจจุบัน คมแฝกครับได้เลเวลสามครับ โจมตีทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ผมกำลังจะพยายามปั้นนี่ครับ แรงบิดอยู่นะครับ ผมอยากได้เวลสี่ก็ขอเวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้แรงบิดเวลสองแล้วก็หัวใจอนันต์ครับเวลสองครับผม เลเวลรวมของ rune ทั้งหมดนะครับ ณ ปัจจุบันนี้น่าจะสองล้านสี่แสนครับผม แล้วก็ rune ทั้งหมดเป็นตัวนี้ ฝึกเกาะดูที่ด่านหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เพื่อ ฝึกฝนดาบหนึ่งร้อยหกสิบ ฝึกฝนพลังหนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้วก็หัวใจหนึ่งร้อยนะครับ เริ่มตอนนี้ก็เริ่มตันๆนะครับ ไม่ไหวแล้วครับ ส่วนภารกิจทุกวันนะครับผมเดี๋ยวผมต้องไปเล่นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย วันนี้วันอังคารยังได้อยู่อีกวันหนึ่ง ผมจะเล่นทั้งหมดเลยนะครับ วันหนึ่งก็ครบอะครับ หกรอบครับ เพื่อที่จะเอาตัวนี้ครับไปอัพ ไม่งั้นไม่ค่อยพอใช้เลยครับ ณ ปัจจุบันนะ โอเคครับ ส่วนตัวละครครับ อย่างที่บอกครับ มียังไม่มี Hellfire Flame นะครับ แล้วก็ไม่มี King Silver Fang แล้วก็โกลิบาส แต่โกลิบาสใกล้แล้วครับ ใกล้จะได้ไปทำ figure เป็นที่เรียบร้อยครับผม ไปครับ ไปที่ตัวละครกันต่อแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าจัดตัวละครแล้วนะครับ ก็ทีมผมหลักๆจะประมาณนี้นะครับ พลังก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ สองเจ็ดสอง แปดสี่สามสองเก้า ครับ สองล้านเจ็ดนะ แต่ถ้าใส่หมาไปก็พลังจะเยอะกว่านิดนึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูแต่ละตัวกันเลยครับ เริ่มจาก เอากี่ตัวดีเอ่ย เริ่มจากตรงนี้แล้วกัน เอาตัวหลักๆที่ผมใช้นะ ตั้งแต่ตัวซุยริวแล้วกัน ไม่ได้ใช้หรอกครับ แต่รีวิวตั้งแต่ตัวซุยริว ซุยริวดีไหม นี่อ่ะ เอามา ตั้งแต่กระบองเหล็กเลยนะครับ พลังสองล้านหนึ่งนะครับ ไม่ได้ปั้นเลยนะครับ ของไม่ได้ใส่ครับ แต่ว่าห้าดาวเหลืองแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาว่ากันครับ ตอนกระบองเหล็กสองเข้าเนาะ แล้วก็มีนี่ครับ แฟลชประกายแสงครับ ก็เช่นกันครับ ก็ไม่ได้ปั้นครับ แล้วก็มีโกเคสึครับ ไว้ยืนเล่นๆฝั่งปีศาจครับ ตอนแข่งขันก็ไม่ได้ปั้นครับ แล้วก็มีซุยริวครับนี่ครับจาก Zero Support ครับก็ใส่ดาวไปนิดนึงอัพพลังไปหน่อยนึงครับซอมบี้แมนครับ ก็ยังอยู่ครับ ส่วนมากบางตัวนี่จะอยู่ในทีมแบบทีมสองทีมสามไว้เล่นแบบว่าพวก ที่มันต้องใช้สามทีมสี่ทีมนะครับ เกโลเกโลครับคอฝั่งปีศาจก็ไม่มีของครับก็อย่างที่บอกครับที่บอกไว้ต้นๆเลยครับว่าถ้าแข่งปีศาจแข่งฮีโร่ก็ต้องรีของมาใส่นะครับ นี่ครับฟีนิกแมนครับก็อัพประมาณนี้นะครับอัพนิดๆหน่อยๆทั้งนั้นครับถ้าตัวไม่ได้ใช้นะ หน้ากากหวานครับใส่เซตนักบวชไว้ให้ครับแต่ไม่มีดาวถ้ามาแข่งขันฝั่งฮีโร่ก็ต้องเอาของโซนิกมาใส่ครับ วัคซีนแมนครับอัพตาอาวุธไปสองดาวนะครับแล้วส่วนอย่างอื่นก็แค่ใส่พวก นี้ไปครับก็ไม่มีอะไรเลยครับ สีดาวเหลืองครับส่วนหลักๆก็จะมีสีดาวหมวงครับสีดาวเหลืองนะครับก็จะมีห้าดาวมีแค่เนี่ยครับตัวที่ไม่ได้ปั้นนะก็มีแค่นี้แหละครับกระบองเล็ก ซอมบี้แมนครับแล้วก็มีเกโลเกโลซอมบี้แมนนี่ตัวห้าดาวเหลืองของผมตัวแรกเลยนะ แล้วต่อมาเป็นกาโร่ครับห้าดาวเหลืองครับ ปั้นมาสักพักหนึ่งแล้วก็ต้องรีไปครับ เพราะว่าไม่ได้อยู่ในทีมครับไม่ได้อยู่ในตัว meta นะแต่ว่า พวกนี้มันมีอาวุธสามดาวตัวไหนที่มันมีอาวุธสามดาวที่ผมมีนะ ผมก็จะใส่อาวุธสามดาวไว้ให้นะครับ นี่ครับอย่างเช่นเนี่ยครับกาโร่โบลอสครับเช่นกันครับลูกรักแต่ก่อนครับสีดาวม่วงเนี่ยผมยังใส่สีดาวม่วงให้เลยนะ แล้วก็มีเจนอสครับก็ใส่อาวุธสามดาวไว้ให้เหมือนกันครับสามตัวนี้ครับ หลังจากนั้นครับมาตัวหลักๆแล้วนะที่จะใช้บ่อยๆก็จะมีเนี่ยครับตั้งแต่มอสคิโต้เกิร์เลยนะครับ นี่ครับการ์ด buff ฝั่งอสูรครับเป็นแบบมี orb พิเศษนะเพิ่มโจมตีนะครับโจมตีธรรมดา damage ไล่โจมตีนะครับนี่ครับก็เหมือนใส่ชุดอะไรนะ ใส่ชุดมาเฟียไปในตัวนะครับ แล้วก็อัพดาวไว้ให้สองดาวสองดาวนะครับส่วนใส่ชุดป่าเถื่อนนะครับเพราะว่าเรามีใจโจมตีแล้วเราก็ต้องใส่ป่าเถื่อนแทนครับแล้วก็มีอาวุธสามดาวส่วนตา ตาเฉพาะนี่ไม่ได้อัพครับอัพแต่ดาวของไอเทมเฉพาะ แล้วก็มีการ์ด buff ครับมาดูการ์ด buff บ้างการ์ด buff ผมเปิดแค่สองหน้านะผมรีไปหมดแล้วแต่ก่อนพลังยุงผมนี่ top เซิร์ฟเลยนะครับแต่ตอนนี้รีไปหมดแล้วครับก็จะใส่ของไปเฉยๆนะครับก็นี่ครับใส่เอาพลังเฉยๆครับประมาณนี้เลยแล้วก็พวก ทักษะครับก็หน้าสามแล้วก็อัพเต็มนะครับเต็มสิบเต็มสิบเห็นไหมถ้าปั้นไม่สุดก็คงไม่ได้อัพครับ หลังจากนั้นมาที่หมาเฝ้าบ้านครับ การทักษะสามหน้าครับก็ไม่ค่อยมีของครับเพราะว่าตอนนี้หมาไม่ใช่ตัวหลักในทีมผม กลายเป็นเกลวินแทนก็เลยต้องเอาของออกก็จะใส่ของสามหน้าอยู่ครับเดี๋ยวว่าคิดอยู่ครับว่าจะรีหรือไม่รีเดี๋ยวค่อยว่ากันเดือนหน้าเพราะตอนนี้ตาไอ้ที่รีมันหมดไปแล้วครับ ส่วนส่วนอาวุธเฉพาะนะครับตาเฉพาะกับไอเทมเฉพาะสามดาวครับ แล้วก็ตาเฉพาะสี่ดาวนะครับ ไอเทมก็อย่างนี้นะครับ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ครับสี่ชิ้นครับอัพหนึ่งร้อย แล้วก็มีนี่ครับ สามชิ้นครับครับเป็นฮีโร่ครับโบนัส เอช พี สองช่อง การ์ด buff ต่อสู้ก็ เอช พี ครับเน้นต้านทานครับแล้วก็มีการ์ด buff ระดับ S ครับก็เน้น เอช พี ไปครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ทำเยอะไม่ได้ครับเปลือง ส่วนปูบอมครับเอามายืนเฉยๆครับก็อัพไปนิดหน่อยครับอัพเป็นพิธีไปงั้นนะครับเอามายืนเอาคอครับ ตานี่ครับ ทักษะแผ่นทักษะก็เปิดแค่แผ่นเดียวเลยครับไม่มีอะไรเลยจริงๆครับปู่บอมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับอันนี้อัพของอัพแค่นี้เลยครับ พวกนี้ก็ใส่เป็น เอช พี ไปทั้งหมดแล้วก็มีตาเฉพาะกับไอเทมเฉพาะสองดาวทั้งคู่นะครับ มาครับเริ่มตัวหลักแล้วนี่ครับเกลวินครับไอเทมเฉพาะสามดาวครับ ตาเฉพาะก็อัพไปสามดาวครับ ไอเทมครับใส่ชุดเดทไปเฉยๆครับเพราะยังไม่มีของไปลงแข่งผมก็ใส่อย่างนี้นะผมไม่ได้เปลี่ยนนะ ดูไว้เลยครับใครเล็งไว้ก็เล็งเกลวินผมได้เลยครับ เท่านี้ครับแล้วก็มีพวกนี้ครับอาจจะเอาของพวกหมามาใส่บ้างบางครั้งนะครับตอนลงศึกถ้าเป็นพวกตานะ ก็ค่อยว่ากันอีกทีส่วนทักษะณตอนนี้ครับหน้าสามเพิ่งเริ่มเปิดนะครับ หน้าสองยังไม่เปิดแผ่นนะครับ ผมเปิดไปแล้วแหละแต่ว่าผมรีออกเพราะว่าผมยังไม่อยากใส่ผมเอามาแค่สตันครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับว่าจะปั้นหรือไม่ปั้นก็ไว้ในอนาคตครับส่วนหน้าสองก็ใกล้แล้วครับผมพยายามทำอยู่ก็ใกล้เต็มแล้ว แล้วก็มาอัดหน้าสามอีกสักนิดนึง มาครับต่อไปครับอัศวินจักรกลครับ ก็เวลร้อยเจ็ดนะครับส่วนทักษะครับนี่ครับเปิดไปแผ่นไปหนึ่ง สอง สาม สี่แผ่นครับอีกสองแผ่นไม่ได้เปิดเพราะว่าผมเอาแต่โจมตีนะป้องกันยังไม่เน้นครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตาอีกอะไรว่าตาอัพอะตาอัพดาวครับมันแบบขาดแคลนมากครับเอดีผมเนี่ย ก็อยู่ประมาณนี้เลยครับใส่เป็นนี่ครับ กัน damage ต่อเนื่องนะครับลด damage ต่อเนื่องตัวนี้ใส่เวลห้า แล้วก็มีนี่ครับแผ่นเกียรติครับเพิ่ม พลังการสะสมนะครับมันจะ ulti แรงขึ้นแล้วก็มีการ critical เวลหกครับแล้วก็มีแผ่นคมดาบครับเวลห้านะครับ ส่วนการ์ดพิเศษก็จะมีนี่ครับไอเทมเฉพาะสามดาวครับตาเฉพาะห้าดาว แล้วก็ใส่เป็นเซตอัศวินนะครับก็ใส่เป็นสามดาวทั้งหมดครับยกเว้นรองเท้าเพราะมันบวกแม่นยำมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับ แล้วก็พวกการ์ด buff ก็เป็นสามดาวทั้งหมดนะครับเน้นเป็นโบนัสต่อสู้นะครับ อัตรา critical นะครับอัตรา damage ก็ไม่ได้อัพอะไรมากครับได้อะไรมาก็พยายามใช้ให้ตรงเซตครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ช่างมันครับค่อยว่ากันใหม่ครับ ไปครับสามตัวหลักครับนี่ครับโจเซ่ครับอาวุธสองดาวตอนนี้กำลังรออายุสามดาวอยู่นะเพราะว่าผมทำไอ้นี่ไว้รอแล้ว นี่ครับ เศษม่วงครับเต็มรอแล้วครับรอห้าดาวเหลืองไอ้รอห้าดาวม่วงแล้วครับไม่มาครับ fail ไปครับรอบที่แล้วครับ ตู้คีบเอาตัวอื่นมาก็จะเป็นนี้เลยครับ อาวุธเอ้ยไม่ใช่ดิชุดชุดต่างๆก็จะเป็นสองดาวนะครับใส่เซต เอช พี ทั้งตัวนะครับเพื่อจะให้ยืนนานๆ แล้วก็เป็นการ์ด buff ก็สองดาวนะครับเน้นเป็นอัตราต้านทานกับ เอช พี แล้วก็มีแผ่นเนี่ยครับไม่ใส่ผิดผมไปใส่โจมตีเนี่ยครับ ได้เพิ่มอัตรา damage โบนัสมานะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สองช่องแล้วก็ที่เหลือเป็นช่อง เอช พี ทั้งนั้นครับนี่ครับโบนัส เอช พี ครับหลักๆเลยนะครับ ส่วนมาดูที่อะไรเอ่ยเหลืออะไรเอ่ยเหลือการ์ดนี่ครับ ก็จะมีแผ่นทักษะครับ ห้าช่องไหมห้าช่องใช่ มีการโบนัส damage ครับ เวลห้าแล้วก็มีบทขยี้ตอนนี้เดี๋ยวถ้าแข่งก็จะเอาเป็นแผ่นระห่ำไปนะครับ เป็นแบบ อัตรา damage ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีการต้านทานเอ้ยติดกันสถานะนะครับ เวลหก แล้วก็มีติดคีย์แล้วก็มีเลือดครับ หลักๆก็จะเท่านี้เลยครับ ตัวนี้รอแค่ห้าดาวม่วงอย่างเดียวครับ รอเวลสามมารอบนั้น พลาดไม่ยอมเอาไป ไปครับคราวนี้ครับสองตัวหลักสองตัวเทพครับ เอาเป็นทัตสึมากิก่อนแล้วกันทัตสึมากิของผมตอนนี้ก็ห้าดาวม่วงแล้วนะครับ ก็ มาดูที่ทักษะก่อนนะครับหกดาวเต็มๆครับ ก็จะมีครับ นี่ครับแผ่นระห่ำครับ damage ต่อเนื่องเวลเจ็ดนะครับ แล้วก็มีแผ่นคมแฝดเวลเจ็ดเลือดเวลเจ็ดนะครับ แล้วก็แผ่นคมดาบอีกสองช่องเวลเจ็ดครับ แล้วก็มีกัน critical ครับเวลหกครับ ส่วนการ์ดพิเศษครับ ก็เป็นอาวุธสามดาวครับ แล้วก็เป็นตาเฉพาะห้าดาวนะครับ ส่วน item เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ได้เท่านี้เองนะครับ ก็จะเป็น นักบวชผมอยากได้เซตนักรบนะ มีชิ้นเดียวครับที่เป็นโจมตีโจมเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เป็นไรครับใช้กันไปก่อน เป็นห้าดาวทั้งตัวนะครับ ส่วนการ์ด buff ก็ห้าดาวเช่นกันเห็นไหมครับ เป็นโจมตีเนี่ยโบนัสต่อสู้สามช่องครับ อันนี้มีแม่นยำสองช่องครับ ส่วนอันนี้อัตรา damage สองช่อง แล้วก็มี เอช พี นะครับ พลังโจมตีของตัวทัตสึมากิมาดูซะหน่อยนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสน damage นะครับ ก็ damage หลักๆก็จะมีแค่อัศวินกับเพื่อนนะครับ ตัวนี้เห็น damage น้อยแต่ว่าเป็น damage หลักของทีมนะครับ ขอให้มันยืนนานๆเถอะ เน้นๆไปเลยครับ ไปครับ แล้วก็มีลูกรักคนปัจจุบันนะครับ นี่ครับ โซนิกร่างสองครับ พลังรวมอยู่ที่ห้าสิบสองแล้วเมื่อกี้ลืมบอกนะทัตสึมากิพลังผมเยอะที่สุดของ ไอ ดี นะครับ ก็หกสิบสามล้านนะครับ เยอะที่สุดของผมนะ ไม่ใช่เยอะที่สุดของเซิร์ฟนะ เยอะที่สุดของเซิร์ฟก็จะเป็นคนอื่นนะครับ ส่วนนี้ครับโซนิกสองครับ ตอนนี้ เร็วไม่ที่สุด เร็วที่สุดจะเป็นออก้านะครับ ผมจะเป็นอันดับสองนะ ก็ห้าดาวม่วงไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ หน้าทักษะครับคมดาบเวลหกครับสองอัน แล้วก็มีการ การ damage ต่อเนื่องเวลหกแล้วก็มีนี่ครับ แผ่นทารุณผมเอาผมไม่เน้นไม่เน้นติดกระหน่ำนะ ผมเน้นเอาไปเนี่ย critical damage เพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ผมก็เลยมาใส่ไว้ เปิดมาตัวนั้นโดนก็อาจจะมีร่วงกันไปได้ครับ ไปเฝ้ายมบาลได้เลยครับ แล้วก็มีแผ่นทะลวงครับ ให้โล่มันตัดครับเวลเจ็ดครับ แล้วก็เพิ่มนี่ครับ ulti เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีการสถานะเวลหกนะครับ ส่วน สาม ช่องตอนนี้ สอง ช่องเต็มไปที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นโซนิกนะมันได้สุดอยู่ครับ แล้วก็มีอันนี้ครับ ตอนนี้ผมพยายามจะเน้นอัพอันนี้ครับ สยบศัตรูเนี่ยครับ ถ้าเปิดถ้ามันอัพได้เยอะมันจะเพิ่มอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เปิดมานะครับ ถ้า เอช พี ศัตรูเพิ่มเยอะกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่ม damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ผมยังอัพอยู่ยังไม่ได้สักทีครับ ไปต่อกันที่การ์ดนี่ครับ ไอเทมเฉพาะก็ สาม ดาวอยู่แล้วครับ เพราะ ห้า ดาวม่วงแล้ว แล้วก็มีตาเฉพาะ ห้า ดาว แล้วก็มีครับเซตแฟตครับ เซตที่ทุกคนตามหาครับ เป็นโจมตีความเร็วทุกชิ้นนะครับ ตอนนี้บวกแล้ว บวก หก ดาวทุกชิ้นนะครับ หน้านี้นะครับ แต่มีนี่ครับ เสื้อมันดีหน่อยครับ อัตรา critical บวกอีก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาที่การ์ด buff ครับ เป็น speed สามช่องแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงก็ขาดไม่ได้ครับชิ้นนี้ครับ แต่ที่เหลือก็มี critical ปกติครับ แล้วก็มีอัตรา damage สองช่องครับ ตอนนี้มาดูคุณสมบัตินะครับ นี่ครับ โจมตี หกแสนเก้าหมื่น damage ครับ เอช พี สามแสน สามแสน สามล้านวะ สามล้าน แล้วก็มีความไวอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม นะครับ ก็เท่านี้เลยครับ ส่วนพลังรวมก็จะประมาณนี้ ส่วนที่หน้าที่เป็น สามสิบ ล้านก็จะเอายุงนะครับ มาใส่ที่นี่นะครับ แต่ตอนนี้ยุงมันเหมือนมันไม่โอเคครับ มันก็เลยพลังน้อย ยุงผมมันเป็นอะไรวะ ทำไมพลังมันน้อยนะ นี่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 นะครับ ผมจะใส่ประมาณนี้ครับ พลังมาถึง สามสิบ ล้านนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันต่อนะ อืม มาเหรอ ไม่ใช่มาสิ ต้องเป็นสีฟ้า สีฟ้าเป็นอัศวิน นี่ ตัวนี้ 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 นี่ โอเค ไปครับ ใกล้จบแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือนี่แค่นี้แหละครับ ก็หลักๆทีมผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ตามที่บรรยายมาเลยนะ ก่อนนี้ครับ ก่อนนี้ครับ ก็ยืนที่หนึ่งครับ หลายๆตำแหน่ง ถ้าคนอื่นเขาจะทวงเขาทวงได้อยู่แล้วครับ ผ่านด่านก็เต็มครับ ร้อยสิบเอ็ด ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลย แล้วก็ตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดของผมอยู่ที่ห้านะครับ เป็นน้องทัศน์เนี่ยแหละครับ อันดับหนึ่งเป็นของยุงครับ ของคุณแอตเต้ศูนย์หนึ่งนะครับ เจ็ดสิบล้าน โหดโหดสุดๆครับ ยุงตัวนี้ครับ แล้วก็เป็นกิลอยู่กิลอันดับหนึ่งนะครับ โอเคครับ วันนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขาดหักตกบกพร่องยังไงก็บอกกันได้นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับในการรับชมครั้งนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ Demon Spirit แล้วก็ผม DadDyติดเกมส์ Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ